เป็นปีแล้วไปนี่เฮ้อแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะพามากินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ ก็ข้าวเหนียวปั่นไว้นี่ ปิดฟ้ากล่องข้าวด้วย กับแจ่วบองไปพี่น้อง เจ้าก็กินคุ้มค่าแต่แจ่วบองว่าพี่น้อง เป็นปีแล้วไปนี่เฮ้อหอดปีไปเฮ้อบอป่ะ เออแซ่บค่ะเมื่อเจ้า แจ่วบองแจ่วบองบ้านเฮาแจ่วปลาแดกปลาแดกตอน บ่มีกลาง อืม อย่าบองมันแซ่บ จำเป๊ะ อืม มันกินตำบักหุ่งบ่เป็นอย่างเพียงคันกินแจ่วบอง ออกคนท้อง <laughs> เจ้าเป็นยัง อืม แบบลืมบวง หน่อไม้อ่อนดิซื้อน้ำป่าคนไทย เพิ่นเอามาขาย ก็ไม่ใส่เป็นต้นรถ ก็ว้าพี่น้อง อืม ลูกโดดบอกพี่ขี้หนู ตายขึ้นไว้เบิดมันเนี่ย สองหน่วยพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดอ่ะ เผ็ดแน่ครับพี่น้อง อืม เผ็ดมากเลย แมว เผ็ด
ไม่เอาเอาเอาน้ำดิ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
กำลังใจ
ก็เผ็ด
สู้ๆสิ
ฮะ
ให้กำลังใจอะไร
เอา คนเผ็ดก็ให้กำลังใจไง ให้กำลังใจอ่ะ
เออ
หืม
ให้ยังไง
เออพนาอ๋อง
จะให้ยังไง
กำลังใจทดถอยพี่น้อง <laughs> ไปอาบร้านก็ก็ ว่าสิบอกหนึ่งเพิ่นพี่น้องฟัง ได้ทิ้งเงินเป็นหมื่น เนื้อมือหนาก็สิบ่บอกมื้อนี้ฉันจะบอกดอกลืม สิเว้าต้นๆกลางๆคลิปให้ฟังลืมว่าสิเว้าแล้วมันย่ำไปพ้อพอดี ค่อยคิดพ้ออืม มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อน ลืม เฒ่ามากเหมือนสิพี่น้องอายุหลายระบบทุกอย่างในร่างกายมันบ่ดีแล้ว ระบบขับถ่ายระบบไหลเวียนเลือด ระบบย่อยระบบหยังบ่ดีแล้วอืม แม้กระทั่งระบบเผาผลาญก็บ่ดี บางคนว่าน้อยอยู่เจ้าคือไปครับ <laughs> พี่น้อง มันแก่แดดแต่หน่อยไม่ได้เฒ่าไว <laughs> ใส่งานหนักมันจะหน่อยโพดพี่น้องร่างกายนะนั่นละ นะคะมันก็เลยแบบว่ามีแก๊สนะคะเวลากินของเข้าไปสิมีการเลอะแต่ก่อนเป็นเด็กหน่อยบ่บ่เคยพี่น้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็ดนะคะอืมเฒ่ามาก <laughs> มือแต่แนวสิเป็นไม่ได้แก้ตัวเบาสู่ฟัง <laughs> นะพี่น้องวันที่ไปแล้วไปนี่จากพระเจ้าแล้วนะคะพี่น้องขาซักผ้า แดดดี ดีมื้อเช้านี่นะ ซักผ้าแล้วไปตากปั๊บแดดบดปุ๊บ ช่วงนี้ฝนตกก็ตกได้สองมือแล้วมาเลเซีย แถววันยูปีนั่งนะคะพี่น้องค่ะฝนตกค่ะ แต่ว่าคันมื้อนี้ถ้าได้ตกเมื่อเช้าตกแล้วเนาะ ตกยังเมื่อเช้าเออเมื่อเช้าเมื่อเช้ามีแดดเนาะ
เมื่อเช้าไม่
เออนั่นละ พ่อพาไปตากแดดบดค่ะฟ้าครึ้ม แบบไม่ได้ครึ้มแบบมืดเด้แต่ว่าบ่มีแดดให้เจ้าซื้อนี่ขอหามันใส่ <laughs> เอาพี่น้องเราไปแล้วว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเริ่มสิไป เริ่มสิเป็นพี่บ้าพี่บอแล้วไปกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอขอบคุณทุกๆร่างใจนะคะพี่น้องคะขอให้สุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อกินแกงหน่อไม้นะคะ ผู้ใดแบบว่าปวดแข้งปวดขาว่ากินแล้วบ่ถึก ถ้าถือกระบุนก็กินได้อยู่นะคะพี่น้องคะแต่ว่าอย่ากินหลายค่ะอย่ากินหลายเกินไปคือวันนี้มันก็บ่กินหลายแล้วนะคะพวกหน่อไม้เนาะอย่างเนี้ย มันก็เกี่ยวกับพวกทองเท่านั้นนั่นแหละค่ะสิไปแล้วขอบคุณค่ะขอสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบัตรสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะบอรอบที่ใดหลบพี่น้องไปก่อนอู้ ปิดเลย